สวัสดีครับ พบกับร้านปาดแม่โจ้พันไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ ลำไยคิดตันนะครับ อันนี้เป็นม่วงจัมโบ้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มวางเม็ดแล้วนะครับ ไอ้นี้ก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เริ่มวางเม็ดก็หลายท่านทักถามเข้ามานะครับ ก็ เน้นย้ำแล้วว่าเราจะพร้อมจำหน่ายในเดือนสิงหาคมเขาใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ เพราะว่าเวลาเพาะเนี่ยผมจะเพาะในถุงลักษณะของเบอร์ใหญ่นิดนึงครับ ตั้งแต่สามคูณหกนะครับ สามคูณหกคูณเจ็ดเป็นต้นไปนะครับเลี้ยงต้นกล้าสมบูรณ์แล้วก็เปิดจำหน่ายนะครับนี่ก็เริ่มวางเม็ดพฤษภาสองห้า หกห้านะครับ อันนี้ก็เริ่มนะครับ ชุดนี้ก็จะรุ่นแรกนะครับ ก็จะเริ่ม นะครับ แตกยอดนะครับ เม็ด นี่ครับ บางต้นเราต้องมาช่วยเพราะเปลือกมันก็จะมาปิดอยู่นะครับ เพื่อให้ต้นกล้าเนี่ยขึ้นตรง นะครับ อันนี้ก็ ชุดนี้ท่านลูกค้านะครับ เดือนสิงหาสามารถทักมาแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ นี่เราก็มีของนะครับ จากต้นแม่นะครับ นี่ก็คือ ม่วงจัมโบ้นะครับ ที่ทางร้านได้ทำ สายพันธุ์ไว้นะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ นะครับต้นกล้ากำลังเพาะนะครับ ก็เพาะอยู่หลายรุ่นนะครับ ก็มีรุ่นแรกนะครับอ่าลักษณะส่วนนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกก็จะเริ่มแตก โผล่ยอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นต่อไปดังนั้นนะครับ ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไปเนี่ย เราก็จะมีต้นกล้าจำหน่ายตลอดนะครับ ลูกค้าทักมานะครับ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เลยนะครับ นี่ก็รุ่นหลังก็เริ่ม มีวางเม็ดนะครับ นี่ก็คือถ้าท่านซื้อจากทางร้านปาดแม่โจ้พันไม้นะครับ ก็จะได้ต้นกล้าลำไยคิดตันจริงนะครับ แต่ถ้าท่านซื้อในเพจบางเพจนะครับ ซึ่งเน้นย้ำว่าบางเพจที่เพจปลอมเนี่ย ท่านอาจจะได้ต้นกล้าเงาะหรือต้นกล้าลำไยอีดอนะครับ ไปปลูก หรือซ้ำร้ายนะครับ บางครั้งอาจจะได้ต้นกล้าลูกสาย นะครับ ไปปลูกนะครับ ลูกสายเนี่ย ปลูก ห้าหก ปีเป็นลูกกินไม่ได้ แต่ต้นกล้าเงาะหรือต้นกล้าลำไยเนี่ย อาจจะมีลูกให้กินแต่ช้ำใจก็คือมันไม่ได้ตรงสายพันธุ์ที่เรา ซื้อในตอนแรกก็คือซื้อลำไยคิดตันแต่ไปได้ลูก เงาะหรือลูกลำไยอีดอไปนะครับนั่นก็คือนะครับเลือกซื้อในร้านที่ น่าเชื่อถือได้นะครับ ในกลุ่มนะครับทางร้านในเครือข่ายของปาดแม่โจ้พันไม้ก็มีกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับ ซึ่งมีสมาชิกหลายท่านในกลุ่มนะครับ มีท่านที่ปลูกให้ผลผลิตแล้ว มีทั้งที่จำหน่ายลูก นะครับจำหน่ายผลจำหน่ายต้นกล้านะครับ ลองเข้าไปติดต่อกันดูนะครับ ส่วนทางร้านปาดแม่โจ้เนี่ยปาดแม่โจ้พันไม้ก็คือเราเน้นในการผลิตต้นกล้า เพราะว่าผมเป็นร้านจำหน่ายต้นกล้านะครับทำต้นกล้าไม้ทุกชนิดนะครับ ตัวนี้เราก็คือทำต้นกล้าลำไยคิดตัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยทางร้านเนี่ยผมจะเน้นเฉพาะผลิตต้นกล้านะครับ หลายท่านอยากชิมลูกกินลูกเนี่ย มันมีบาง สายพันธุ์ที่มีจำหน่ายในกลุ่มเกษตรหนุกหนานอยู่นะครับลองติดต่อเข้าไปได้นะครับส่วนลูกเนี่ย ม่วงจัมโบ้เนี่ยลูกใหญ่นะครับ เนื้อเนี่ย คล้ายเคียงเหมือนกันกับสีม่วงทั่วไปแต่ตัวนี้จะได้ลูกใหญ่ก็คือมีความหวานมีความหอมเหมือนกันนะครับหลายท่านบอกว่าไม่ขายลูกแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ารสชาติอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ ลูกเนี่ยเราไม่ได้จำหน่ายแต่เราก็เปิดให้นะครับลูกค้าที่มาได้กินได้ชิมนะครับเอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปฝากนายอำเภอท่านนายอำเภอท่านเกษตรจังหวัดท่านเกษตรอำเภอได้รับประทานได้กินนะครับรสชาติก็เหมือนอ่าที่เราได้กล่าวไปก็คือมีความหอม มีความหวานนะครับดังนั้นเนี่ย ทางร้านก็จะเน้นในเรื่องของการผลิตต้นกล้านะครับส่วนต่อไปผลผลิตเนี่ยเรามีสวนอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือสวนปาดแม่โจ้ ตัวสวนนั้นก็คือเราก็จะจำหน่ายผลผลิต แต่ถ้าเป็นร้านปาดแม่โจ้พันไม้เราก็จะจำหน่ายต้นกล้าที่เพาะเองนะครับเพาะเอง รู้สายพันธุ์ชัดเจนนะครับ ก็สามารถ ระบุได้ว่าต้นพันธุ์ชนิดนี้เป็นสีอะไร นะครับต้นพันธุ์ชนิดนี้ มาจากแหล่งที่ไหนนะครับแต่เราจะพาไปดูนะครับอ่าอันนี้ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ที่ตอนนี้เปลี่ยนถุงไว้นะครับ ชุดที่มันโตช้าเราก็มาเปลี่ยนถุงเอาไว้นะครับ จะพามาดูนะครับ เนี่ยครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ที่ผมบอกก็คือระวังนะครับแหล่งที่เพาะไม่ชัดเจนอันนี้ลำไยคริสตัล อันนั้นลูกสายนะครับ ตัวนู้นก็จะเป็นต้นกล้าเงาะ กับใบก็จะใกล้เคียงกันส่วนลำไยคริสตัลกับลูกสายเนี่ยใบเหมือนกันชัดเหมือนกันมาก แทบจะแยกไม่ออกดังนั้นเวลาคนที่จะซื้อเนี่ย คนที่ไม่มีความชำนาญจริงๆเนี่ยก็จะไม่ทราบเลยว่าเป็นลำไยคริสตัลหรือว่าเป็นอะไร นะครับ นี่ใบนะครับ นะครับใบนี่คือลูกสายนะครับ ที่มีบางท่านบอกว่าแถวบ้านมีเยอะขึ้นตามป่าตามเขาเต็มไปหมด อ่าไอตัวนี้นะครับเป็นลูกสายลูกเล็กๆหรือก็เรียกลูกแดงน้ำนะครับลูกเล็กๆเม็ดใหญ่ไม่ค่อยมีเนื้อส่วนใหญ่จะเป็นพวกสัตว์ที่จะรับประทาน นะครับ ส่วนลำไยคริสตัลเนี่ยพวกนี้ลูกใหญ่ๆแล้วแต่นะครับสีเขียว สีเหลืองสีแดงสีม่วงนะครับ นี่ก็คือเป็นผลไม้ที่ปลูกสามปีแล้วให้ผลผลิต นะครับส่วนลูกสายเนี่ยห้าปีหกปี ให้ผลผลิตแล้วลูกยังกินไม่ได้ตัวนั้นก็จะเป็นลูกสายเหมือนกันนะครับผมไว้สำหรับทำต้นสต็อกไว้สำหรับติดตาหรือเสียบยอดใน ครั้งต่อไปนะครับชุดนั้น แต่จริงๆลำไยคริสตัลเนี่ยเพาะเมล็ดสามปีก็ออกลูกนะครับ มันเป็นไม้มหัศจรรย์ที่เอาเม็ด มาเพาะแล้วไม่กลายพันธุ์หรือมีการกลายพันธุ์แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่ กับสภาพอากาศนะครับ ส่วนลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยอาจจะเกิดมาจากการกลายพันธุ์ในกลุ่มของ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทำให้เปลือกบาง ลูกใหญ่ เม็ดออกเป็นตามังกรนะครับ ซึ่งเราได้ตั้งสายพันธุ์ขึ้นมา เพื่อนะครับผมมีวัตถุประสงค์ ในการตั้งสายพันธุ์ขึ้นมา เพื่อควบคุมนะครับ ตอนนี้ก็คือมีกลุ่มมิจฉาชีพ นะครับ เข้ามาแอบแฝงอยู่ในกลุ่มของลำไยคริสตัลมาแอบขายต้นกล้า นะครับ มาแอบขายต้นกล้าเนี่ยถ้าเราใช้คำว่าลำไยคริสตัลม่วง เราไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบกลุ่มมิจฉาชีพนั้นได้ แต่เมื่อเราใช้คำว่าลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ย พอมิจฉาชีพกลุ่มนี้แอบอ้างขึ้นมาขาย ผมสามารถเข้าไปดูลักษณะของต้นกล้า ลักษณะของสายพันธุ์ หรือเอารูปของทางร้านไปใช้หรือเปล่า เราก็จะไปเตือนนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าไปเตือนค่อนข้างที่จะเยอะว่าขอให้คุณขายได้ถูกต้องตามสายพันธุ์เพราะลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยเกิดจากการตั้งชื่อจากร้านปาดแม่โจ้พันธุ์ไม้และกลุ่มเกษตรหนุกหนานโดยอาจารย์คำนึงและรองโอเล่นะครับดังนั้นพอคุณมาขายเป็นม่วงจัมโบ้เนี่ยผมสามารถเข้าไปตรวจสอบว่าคุณขายถูกต้องตามสายพันธุ์หรือเปล่า ถ้าของคุณมีลักษณะนั้นจริงผมก็ปล่อย นะครับปล่อยขายสายพันธุ์เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะ เป็นลักษณะของเพจปลอมนะครับไปขายดังนั้นก็คือมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถเข้าไปตรวจสอบ ตรวจสอบพวกเพจปลอมเหล่านั้นได้ว่าขายตรงสายพันธุ์หรือเปล่านะครับดังนั้นเราเวลาเราตั้งชื่อสินค้าขึ้นมาเนี่ยเราจะมีวัตถุประสงค์ต่อไปต่อไปนะครับ เพื่อตรวจสอบกลุ่มมิจฉาชีพเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มาหลอกขาย ล่าสุดก็คือมีลูกค้าทักมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่งรูปมาให้ดูสั่งลำไยคริสตัลนะครับ อ่าเขาจะใช้หัวข้อว่าลำไยคริสตัล นะครับอ่าราคาสองต้นส่งฟรีราคาร้อยห้าสิบราคาค่อนข้างจะถูกสั่งมาแล้วก็ได้เป็นต้นกล้าเงาะ ต้นกล้าลำไยอีดอนะครับ ดังนั้นก็ พวกนี้เราผมไม่ไม่เข้าไปตรวจสอบเพราะว่า เขาใช้คำว่าลำไยนะครับลำไยคริสตัลถ้าใช้คำว่าลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยเราจะไปดูว่าตรงสายพันธุ์หรือเปล่า เพื่อนะครับเพื่ออะไร เพื่อรักษานะครับให้กับเกษตรกรที่เอาไปปลูก นะครับบางท่านรู้จักลำไยพอได้ต้นเงาะก็รู้ว่านั่นไม่ใช่ แต่บางท่านที่ไม่รู้จักลำไยคริสตัลเลย ได้ต้นเงาะได้ต้นลำไยเหนือไปแล้วปลูก รอสามปีห้าปีออกลูกมาไม่ตรงนะครับนั่นก็คือ นั้นจะช่วยกันนะครับ ช่วยกันอย่าให้พวกมิจฉาชีพเนี่ย มาแสวงหาผลประโยชน์และกำไรในกลุ่มของ มาตัวหรือลำไยคริสตัลนะครับ โอเคนะครับวันนี้ต้นกล้าของเราก็เดือนสิงหานะครับทักอันมาได้เลยนะครับวันนี้ปาดแม่โจ้พันไม้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผม